ยินดีต้อนรับสู่ตัวมัดได้ฮะ
ปิงว่ะ
วันนี้อยู่กับเพื่อนๆ เอา
มาปิงหน่อย ปิดบีปิดอะไรดีปิดมันนั้นว่ะ
อะไรวะกด Z Go ต้องวางกับดักกันใช่ไหม มีตังค์ให้เท่าไหร่ในเปิดเกมมา
ตังก็ดูเขากับป้า
ตรงไหนวะเนี่ย
แต่ไม่วางกับดักไม่ได้นี่หว่า หรือเปล่า
วางข้างล่างไง วางยังไม่วางเดี๋ยวไปวางเก็บไปวางที่อื่น ปิงนะยิงกระสุนออกนะ
อันเดียวตังหมดเลยเนี่ย
ขอลอง skill ก่อนได้ไหม งอ <laughs> โอ้โหคุณดาวเป็นชาติ พอแล้ว
กดดิ กดแซดกดแซด อุ้ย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 
กูโดดหลบเลย
จะได้ถ่ายไปที่
เอ้ย
ใครยังไม่กดแซดวะ
กู
ให้ไวดิให้ไวดิ
The enemy has opened a minion portal.
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย ออก จัมสเกอร
ดูระวังธนูธนู
์ เสือ
เฟิร์สบัต
โอ้โหเฮ้ยมันตีแรงยังวะ
ธนู เออมันเมาส์ไม่ดีอะ
กูสปอนแล้ว
เปลี่ยนเมาส์แป๊บ เอ้ยเปลี่ยนเมาส์อยู่ เปลี่ยนเมาส์อยู่ จะพึ่งเปลี่ยนเมาส์อยู่
งัดมาตบตบ ตบ
โอ้ยแชมป์ไม่ได้วางการเดียนข้างในเหรอ
Enemies at the rift. They're entering the rift.
ตอนนี้ไปอยู่
We only have half our rift points remaining.
เฮ้ย อะไรวะ
เอ้ยมาเมาส์แปลกๆว่ะแล้วนะ
ลืมมาวางการเดียนข้างในเลย
เวฟสองไม่กี่เวฟ
เอ้ยเมาส์อะไรวะเนี่ย เมาส์เป็นอะไรวะเป็นคนอ่ะ
There, I think.
มันเวฟ 2แล้วแชมป์
เวฟมันยังไม่หมด
โอ้ตัวใหญ่ กันซากา โย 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 โอ้โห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  เอ้ย งามงาม งาม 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 งามงามโอ้ย อัปเกรดอัปเกรดนี่ต้องเน้นอัพสมุน
เฮ้ยมาวางการเดียนข้างในกันอยู่ตรงนี้
ก็ไปวางสิ
กูวางได้แค่อันเดียว
แต่การได้มันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงเห็นไอ้ที่ยืนตรงนี้ไหม ข้างในมันมีรูปโล่อยู่ข้างในอันนึงไปวาง
ตัวลงมา
โล่โล่โล่ กันซากา เบอร์เซิร์กเบอร์เซิร์กตบตบกัดกวนกวนกัดเกรงใจกูมั่งเกรงใจกูมั่ง ตบตบ ตบ ตบตบ งับ งับ งับตบตบกวนกวน กวน เดี๋ยวนะแป๊บนึงวางกับดักก่อน
ใจของตัวเอง
กับดักนี่มันอยู่ถาวรเหรอ
This should work. That trap goes on the ceiling.
แต่ฝั่งนู้นมันยังไม่มาไม่ใช่เหรอ
ผมเอาไว้ก่อน
ยังไงวะ ต้องไว้ข้างๆอ๋อดูไปแล้วดูไปแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ระเบิดนี่จะรียังไงวะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเริ่มนะอ่ะมาต่อใช้ได้ใช้ได้ ไว้อยู่ไว้อยู่ มาแล้วเหรอเอาหอน ลุยควรควรควรอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึนมึนมึนอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่เยอะจังเลยอ้า ตบ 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 อุ้ยมึนมึน ไปไหน ตบ โอ้ยเจ็บ ไม่เอาเราจะไปต้องใช้ที
ผิดทาง
A useful device.
เฮ้ย เอาแล้วเหรอ Come on come on come on แอม come on งัดนะ come on come on เอ้ย โหมั่วมั่วมั่วได้อีกมั่วได้อีกเออ เอองับงับตายตายกูตาย กูตายกูตาย อุ้ยการเดียนโอ้โหการเดียนลอย งับ ตบ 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 ตบ
รถรุด
ใครหลุดใครหลุด ห้องไหน เอื้อ เกมนี้ตกจากที่สูงแล้วตายได้ด้วยเหรอ
เหรอ
They've summoned a boss minion.
มันไม่ใช่ตกจากที่สูงมันออกนอกแมป
เราเกิดแล้วสัก8 วิ
One of our guardians has fallen.
ลืมเลย
กำลังไปกำลังไป เอาไปจริงจังแบบ โคตรจริงจัง กวนกวน กวนไอ้การตบ ตบ
โอ้
งัดหน้า ตบ กวน
เฮ้ยลุดลุดลุด
Our rift is failing.
แชมป์ทำอะไรวะแชมป์ เอ้ย กวนเฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งเริ่มนะวางกับดักก่อน
อันนี้ของใครวะเนี่ย
หลุดว่ะค้าง
ของกูทำไม
That trap goes on the wall.
ขายทิ้งเลยก็ได้ เนี่ย
There, I think. There, I think. Crude but effective.
จำหลุดอ่ะ
ยืนรอแป๊บ
เนี่ยกำแพงเนี่ยบูมไอ้พวกนี้มันไว้ผลัก แล้วไอ้ barricade เนี่ยมันไว้กันอ่ะมันขายทิ้งเลยกำแพงพวกนี้มันจะไม่ใช้
นะ
มึงต้องเอา barricade ออกแล้วก็เอาอะไรก็ได้เอาเป็นแถบหนามเนี้ยก็ได้แถบหนามนี้ดีกว่า เนี่ยเอา barricade อันนี้ออกอันที่กูยืน เดี๋ยวกูมีสิ่งที่อันนี้ก็อันนี้มันไว้ผลักเฉยๆ เนี่ย
แต่กูเอาไว้อย่างเงี้ยดีแล้ว เอากูจะสปาร์ตันตรงนี้แหละ
The enemy has opened a minion.
อยู่ที่สามทางเลยเหรอวะ
ตอนนี้ต้องปล่อยกูเองกูอยากรอ
โอ้ไม่น่าไหวมาอย่างนี้
โอ้โหตัวใหญ่ด้วยมึง ลุยลุย
My ancestors are smiling on me.
ลุย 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 ลุย
Can't rain on this parade.
เฮ้ยลุดลุด
โอ้ย เป๊ะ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 
เอ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อยแหกเลย ว้าย
เป็นอย่างเศร้า ตัวไหนตัวง้าง
<laughs> กูแบบแปลอะไรแล้วโคตรสิ้นหวัง ดีฟีด กูฟังเพลงแล้วกูอยากร้องไห้
ตัวยาง
โอเค
กาเดียนยังกาอยู่